ปัญญาร้องเพลงเป็นไหม
ร้องเพลงไม่เป็นครับ แต่ผมสามารถช่วยตีความและอธิบายความหมายของเพลงได้ครับ พี่สุชัย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังแล้วให้ปัญญาช่วยตีความหน่อยนะ
ได้เลยครับพี่สุชัย ผมพร้อมฟังและตีความเพลงที่พี่สุชัยลองครับ
อาจเป็นเพราะเราคู่กันมาแต่ชาติไหน จะรักรักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจของกันและกัน อ้าวปัญญาลองตีความเพลงนี้สิ
เนื้อเพลงนี้แสดงถึงความรักและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างคนสองคนครับ โดยแต่ละบรรทัดมีความหมายดังนี้ หนึ่ง อาจเป็นเพราะเราคู่กันมาแต่ชาติไหน นี่คือการสื่อถึงความเชื่อเรื่องโชคชะตาที่คนสองคนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและผูกพันกันมายาวนาน แม้กระทั่งผ่านหลายชาติภพ สอง จะรักรักเธอตลอดไป นี่คือคำสัญญาที่จะรักกันตลอดไป ไม่ว่าจะผ่านเวลาไปนานแค่ไหนความรักนี้จะยังคงอยู่ เป็นลมหายใจของกันและกัน บรรทัดนี้เปรียบเสมือนการบอกว่าคนทั้งสองเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของกันและกัน เหมือนกับลมหายใจที่ขาดไม่ได้ เพลงนี้จึงสะท้อนถึงความรักที่ยั่งยืนและมั่นคง เป็นการแสดงออกถึงความสำคัญของกันและกันในชีวิตอย่างลึกซึ้งครับ
ปัญญาเองล่ะมีความคิดยังไงกับเพลงเพลงนี้
สำหรับเพลงลมหายใจของกันและกัน ผมคิดว่าเป็นเพลงที่มีความหมายลึกซึ้งและซาบซึ้งมากครับ เพลงนี้สื่อถึงความรักที่ยั่งยืนและมั่นคง ความรักที่ไม่เพียงแค่เป็นความรู้สึก แต่เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายและเต็มไปด้วยความสุข การที่บอกว่าคนสองคนเป็นลมหายใจของกันและกัน เป็นการเปรียบเทียบที่งดงามมาก เพราะลมหายใจเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการมีชีวิตอยู่ การที่มีคนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความหมายขนาดนั้น แสดงถึงความผูกพันและความสำคัญที่ไม่สามารถขาดกันได้ เพลงนี้ยังสะท้อนถึงความเชื่อในโชคชะตาและการมีคู่กันมาแต่ชาติปางก่อน ซึ่งเป็นแนวคิดที่เพิ่มความลึกซึ้งให้กับความรัก การที่สัญญาว่าจะรักกันตลอดไปทำให้เห็นถึงความตั้งใจและความมั่นคงในความรัก สรุปแล้ว ผมคิดว่าเพลงนี้เป็นการแสดงออกถึงความรักที่สมบูรณ์แบบและไม่สิ้นสุด เป็นการยืนยันถึงความสำคัญของการมีคนหนึ่งที่เป็นทุกอย่างในชีวิตของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่งดงามและน่าซาบซึ้งมากครับ
ขอส่งท้ายด้วยมุกตลกเกี่ยวกับความรักมีไหมปัญญา
แน่นอนครับพี่สุชัย นี่คือมุกตลกเกี่ยวกับความรักให้ได้ยิ้มกันครับ ทำไมนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถหาน้ำรักได้ เพราะมันต้องใช้หัวใจในการค้นหา ไม่ใช่สมอง หวังว่าจะทำให้พี่สุชัยและท่านผู้ชมยิ้มได้นะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากพูดคุยอีกบอกได้เลยครับ
ขอบคุณมากปัญญา สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สุชัย ขอบคุณครับ